สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมพี่โอกันน้องออแกนจากช่อง GG Time Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์กัน การทดลองที่เราจะมาทำวันนี้นะครับก็คือ ฝาขวดน้ำจากกระดาษนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยนะครับมีไม่เยอะนะครับไม่เยอะมากเนาะแล้วก็เป็นสิ่งที่หาได้ง่าย
อุปกรณ์ก็
ๆด้วย 1. กระดาษนะครับ 2. ขวดน้ำนะครับเพราะอุปกรณ์ที่ 3 ก็คือน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดลองกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือ เอาน้ำเนี่ยใส่ในขวดนะครับ แบบนี้เลย ใส่เยอะๆก็ดีนะครับ
บาร์บี้แก้วแม่
ขั้นตอนที่ 2นะครับ คือเอากระดาษขึ้นมา1 แผ่นนะครับ
บาร์บี้ว่าบาบา บาร์บี้ว่าบาบา
ทำให้มันเป็นแผ่นอย่างนี้แล้วก็ปิดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะมาดูกันนะคะว่า
บาร์บี้บาบาเบ บาร์บี้บาบาเบ
น้ำมันจะไหลออกไหม1 2 3แบบนี้นะครับ ไม่เห็นไหลออกเลย แล้วก็ให้เราคว่ำกลับมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เอากระดาษส่วนที่เหลือเนี่ยออกนะครับ
บาร์บี้แค่บาบา บา
ตอนนี้นะครับแล้วก็ดึงกระดาษออกมาหมดแล้วนะครับ อันนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับ ในการทำคลิปในคลิปนั้นก็น่าจะแค่ 2-3 นาทีนะครับ แล้วก็ให้เอากระดาษออกให้หมดเลย แล้วเราก็จะได้มาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้เราคว่ำขวดดูนะคะ ว่าจะหกไหม อย่างนี้นะครับ จะไม่หกนะครับ
ไม่ หน่อย ค่ะ
ทฤษฎีนะครับก็คืออากาศเนี่ยไม่สามารถไหลผ่านกระดาษที่เปียกได้นะครับ ไม่สามารถเข้าไปแทนน้ำข้างในให้ไหลออกมาได้นะครับ น้ำเลยไม่ไหลออกมาเนาะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จบการทดลองไปแบบง่าย ๆเลยนะครับ ไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย